นะครับเรื่องหมอบีนะครับกับหลวงพ่อวัดแห่งหนึ่ง นะครับหมอบีไปออกรายการแฉได้ไงนะครับก็ยืนยันว่าเงินที่นะไปเปิดบัญชีรับบริจาคนั้นน่ะ นะครับเป็นการเปิดรับบริจาค นะครับให้กับหลวงพ่อไม่ได้ไม่ได้ไปรับบริจาคให้กับวัด นะครับนี่คือประเด็นแรกนะฮะ ดังนั้นเงินดังกล่าวนี้ก็จะเป็นเงินของหลวงพ่อ นะครับซึ่งมอบหมายให้หมอหมอบีไปเปิดรับบริจาค นะครับอันนี้คือเรื่องแรกอันที่สองนะครับหมอบีก็บอกว่าให้เงินหลวงพ่อไปหมดแล้ว อันที่สามหลวงพ่อจะเอาเงินไปทำอะไรนั้นต้องไปถามหลวงพ่อเองนะครับนะอันนี้ก็ส่วนหลวงพ่อก็บอกว่าเงินนั้นเป็นเงินของวัดนะครับและหมอบีก็ยังเอาเงินมาให้ไม่ครบและมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนำเงินไปใช้ส่วนตัวหรือไม่ ก็เท่ากับว่าตอนนี้ก็ระหว่างพระกับโยมพี่น้องประชาชนจะเชื่ออะไรนั้นก็ว่ากันไป <coughs> นักข่าวถามว่ามีการแบ่งเปอร์เซ็นต์กันไหมเจ็ดสิบ สามสิบ อ่า ค่าจ้างในการไปหาเงินบริจาคเนี่ย นะครับนะจ่ายค่าบริการ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าไปหาเงินมาให้หลวงพ่อจริงหรือไม่หลวงหลวงพ่อไม่ตอบคำถามครับเลี่ยงตอบและบอกว่ามองหน้าหลวงพ่อดูก็รู้ว่าหลวงพ่อเป็นคนอย่างไร นะครับอันนี้ก็คือข่าวข่าวที่เกิดขึ้นในสังคมที่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจเนื่องจากเป็นข่าวดราม่าสังคมไทยชอบข่าวประเภทนี้ นะครับนะถ้าถามผมนะ ผมก็ยังไม่เชื่อนะครับทั้งพระทั้งโยม นะส่วนตัวนะผมไม่เชื่อนะแต่ผมก็ไม่ได้หมายความว่าทั้งสองคนนี่เป็นคนโกหกนะ นะครับแต่ว่าสมัยนี้พระก็เชื่อไม่ได้ ยิ่งพระใหญ่ๆโตๆมีชื่อเสียงเทศเก่งๆปากดีทั้งหลายเนี่ยนะครับยิ่งไม่น่าเชื่อถือ นะดังนั้นก็เป็นหน้าที่ของตำรวจแหล่งข่าวตำรวจที่ผมทราบมาก็คือกำลังเร่งสืบสวนสอบสวน พอหลังจากนั้นพบการกระทำความผิดเขาก็แจ้งข้อหาหมด นะครับไม่ว่าจะเป็นพระหรือโยมสมมุติว่ามีหลักฐานว่า นะครับเอาเงินของวัดไปหาประโยชน์ นะครับสมมุตินะเป็นสมมุตินะมีพยานหลักฐานนะเงินทั้งหมดเป็นเงินของวัด แล้ว เอาเงินไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวมันก็ถูกดำเนินคดี ถ้าเป็นพระเป็นเจ้าวาดก็โดนคดีข้อหาเจ้าพนักงานยักยอกตามมาตราหนึ่งสี่เจ็ดกฎหมายอาญาก็โทษจำคุกตลอดชีวิตแต่ถ้าเป็นญาติโยมไปเปิดบัญชี นะครับเป็นหมอดูหรือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็โดนข้อหา นะครับสนับสนุนเจ้าพนักงานยักยอก นะครับก็นะสองในสามของโทษประหารชีวิตก็ประมาณสักยี่สิบห้าปีนะครับก็ว่ากันไปครับ นะผมบอกแล้วเงินทองไม่เข้าใครออกใคร นะครับถ้าเงินเข้าหลวงพ่อแล้วก็คงจะไม่เข้าวัดหรอกหลักมันเป็นอย่างนั้นนะครับนะหลวงพ่อก็คือเจ้าวาดเจ้าวาดก็คือเจ้าพนักงาน นะครับนะเจ้าวาดคือตัวแทนของวัดถ้าหลวงพ่อรับเงินมาแล้วไม่เข้าวัด นะครับก็ลองนึกนึกดูนะหลวงพ่อควรจะอยู่วัดหรือจะไปอยู่ที่ไหนเรื่องนี้ก็ติดตามกันต่อไปสวัสดีคุณโด้นะครับผู้สื่อข่าวนะครับสวัสดีทุกท่านครับก็คดีนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไป ผมเนี่ยไม่เคยไว้ใจทั้งโยมทั้งพระ เพราะว่าแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจบอกว่าตอนนี้แม่งก็ต้องมาสี่หมื่นพระวัด สี่หมื่นพระวัดพระมีสามแสนคนตอนนี้นะมีหมายจับบ้างร้อยกว่าคนโอ้ยมีหมายจับไปบวชได้ยังไงอุปัชฌาย์ไม่ถูกดำเนินคดีหนึ่งห้าเจ็ดเลยครับ นะครับอันนี้ก็สมัยนี้ก็อ่าก็ไว้วางใจทั้งโยมทั้งพระไม่ได้ <coughs> บางคนก็เอาผ้าเหลืองมาใส่เครื่องแบบ นะครับมียศถาบรรดาศักดิ์มีอำนาจก็ไปหาเงินหาเงินเสร็จก็ไปหาเมีย นะเงินวัดก็กลายเป็นเงินเมียอะไรต่างๆที่ผ่านมาแต่ก็ไม่ได้หมายถึงกรณีที่เป็นข่าวนะ ก็ติดตามกันต่อไปครับ รายการอาจารย์เดก็เป็นรายการให้ข้อคิดเตือนสติ นะชี้เป้า นะผมเชื่อว่ารองเต่าเนี่ยก็คงจะ คงจะเขาเรียกอะไร รองเต่าเนี่ยแกก็คงจะมีข้อมูลรู้แล้วล่ะว่าใครฉ้อโกงประชาชน ใครนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ใครไปประชาสัมพันธ์รับเงินรับทองก็เวลาคุณไลฟ์สดคุณบอกว่าจะเอาเงินไปให้หลวงพ่อหรือเอาเงินไปให้วัด หรือเอาเงินไปรักษาคนเป็นป่วยเอดส์ นะก็ต้องดูว่าคุณ เอาชื่อวัดชื่อหลวงพ่อหรือชื่อใครไป ไปขอรับบริจาคนะครับเดี๋ยวนี้คนดังๆก็ หันมาทำอาชีพรับบริจาคกันหมดแล้วอินฟลูเอนเซอร์ตอนก่อนๆนี่ก็เรียกไอ้ นะครับเรียกคุณเดี๋ยวนี้ก็ต้องเรียกเสี่ยฮะ หลายๆคนนะครับที่ผมเคยรู้จักกันนะสนิทสนมกันนะครับเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะสมัยก่อนก็เรียกไอ้ เรียกคุณ เรียกน้องเดี๋ยวนี้ต้องเรียกว่าอะไรเสี่ยเพราะว่าการรับบริจาคแต่ละครั้งเนี่ยถ้าคุณดังมากเงินก็ได้มากเดือนเดือนคุณอาจจะได้เป็นร้อยร้อยล้าน สรรพากรก็ไม่ต้องตรวจสอบเพราะเพราะเดี๋ยวนี้คุณก็ทำมาหากินในรูปมูลนิธิ แรกๆก็บริจาคจริงตอนหลังๆก็เริ่มไม่ใช่แล้ว นะครับบัญชีก็รวมกันแยกไม่ออกไม่รู้ว่าเงินค่าอะไรยังไงคราวนี้บริจาคเรื่องอะไรยังไงปนกันหมดครับ เพราะว่ากฎหมายมันมีช่องว่างเรื่องกฎหมายเรี่ยรายก็ฝากรัฐบาลก็ไปดูแลด้วย อย่าให้อินฟลูเอนเซอร์หมอดูหรือใครก็แล้วแต่ อาศัยความดังอาศัย เอฟ ซี รับบริจาคเงินวัดครึ่งกรรมการครึ่งนะครับที่พูดมาเนี่ยไม่ได้หมายถึงกรณีของหมอดีหมอหมอบีหรือใครแต่อยากจะฝากว่ามูลนิธิมันเยอะเหลือเกินในประเทศไทย และพอคุณดังมากเนี่ยเงินก็ไหลมาเทมารวยกว่าทำธุรกิจอีกครับ บางคนนี่เดือนหนึ่งอาจจะมีรายได้เป็นร้อยร้อยล้านนะเดี๋ยวนี้ผมเจอหน้านะครับคนที่ผมเคยรู้จักอินฟูนะต้องเรียกว่าเสี่ยครับ แต่ถ้าผ่านไปปีหน้าต้องเรียกว่าเจ้าสัว เจ้าสัวรับบริจาค นะครับนะแรกๆก็รับรับรับบริจาคอ่ารับมาร้อยบาทก็ให้เขาร้อยบาทเดี๋ยวนี้ก็ต้องชักสามสิบชักเจ็ดสิบชักยี่สิบบางคนเงินเยอะครับต้องตั้งบริษัทมาเพื่อเอาเงินออกจากมูลนิธิ อันนี้แหล่งข่าวที่ผมได้มานะตั้งบริษัทขึ้นมาแล้วก็หา หาช่องทางในการเอาเงินออกจากมูลนิธิก็มี นะครับที่ผมพูดมานี่ก็เป็นการป้องกันนะครับเดี๋ยวนี้ทั้งมูลนิธิจริงมูลนิธิปลอมนะมีกันหมดใครๆก็มีมูลนิธิพอดังขึ้นมาพี่เดคิดว่าเดี๋ยวตั้งมั่งนะ นะครับเดี๋ยวก็เอาคนพิการมั่งเอาหมาแมวมั่งเอาวัดบ้าง อะไรต่ออะไรต่างๆมั่งมาก็แล้วก็แล้วก็เอามาบังหน้าแล้วก็หาเงินหาทองเข้ากันเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนจะบริจาคก็คิดดีๆนะครับถ้าจะบริจาคนะแนะนำนะ ให้บริจาคให้กับผู้เสียหายโดยตรง หน่วยงานราชการโดยตรง นะครับเหมือนกับบริษัทห้างร้านเนี่ยเขาบริจาคร้อยล้านห้าสิบล้านบริจาคโดยตรงเช่นบริจาคให้ทหารโดยตรงบริจาคให้กองทัพโดยตรงบริจาคให้ประชาชนโดยตรง นะครับประชาชนนี่ลำบากมากนะครับผมว่าบริจาคให้ประชาชนดีกว่ากองทัพไม่ต้องบริจาคหรอกครับ กองทัพงบประมาณหลายแสนล้านไม่ต้องครับไปบริจาคให้กับประชาชนทางภาคอีสานเนี่ย จังหวัดอุบลเนี่ย นะครับได้เงินกันไปห้าหมื่นหมื่นบาท งบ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 ในแต่ละจังหวัดร้อยล้านได้ไปห้าหมื่นเพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับ นะครับอินฟลูเอนเซอร์หรือใครจะใครหรือพี่น้องประชาชนไปบริจาคประชาชนที่อุบลนะครับได้ห้าหมื่นเองจนต้องเด้งผู้ว่าไปแล้วจังหวัดอื่นก็หลักสิบล้านยี่สิบสามสิบแต่อุบลยังห้าหมื่นอยู่เพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับว่าใครเงินเยอะไปบริจาคให้ประชาชนดีกว่าทหารคงไม่ต้องหรอกครับเขามีงบซื้ออาวุธสงครามมีอะไรอยู่แล้วเพราะว่าพี่น้องทหารเนี่ยเขาเป็นคนอดทนมีเงินมีทองเพราะฉะนั้นก็ฝากนะฮะไปบริจาคให้ประชาชนดีกว่า แล้วก็บริจาคก็บริจาคตรงไปเลยครับ เอาเอาเอาให้เป็นข้าวเป็นของนะ นะครับบางที่บางวัดบางหน่วยราชการไม่อยากได้รับของอยากได้รับเงิน วัดบางวัดก็ไม่ครับสะดวกใจถ้าเอาของไปให้ต้องขอเป็นเงินเราก็ไม่รู้ว่าเงินที่ให้หลวงพ่อไปเนี่ยหลวงพ่อจะไปทำอะไร นะครับไปใช้ประโยชน์ตามวัตถุประสงค์หรือว่าเอาไปใช้ส่วนตัวหรือว่าเอาไปซื้อรถหรือว่าเอาไปให้เมียอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปนะครับอืมนะครับแล้วก็บรรดาผู้วิเศษในสังคมตอนนี้ก็เยอะนะผู้วิเศษเยอะนะ อ้างตัวเป็นอะไรคุยกับยมพบาลก็มี ทำนายทายทักก็มีโดยเฉพาะพวกหมอดูเนี่ยในโซเชียลเนี่ยเยอะแยะครับร่ำรวยกันนะครับเสียภาษีบ้างหรือเปล่าสรรพากรไปดูพวกนี้บ้างนะ นะครับไปดูว่าพวกนี้มีรายได้อะไรเสียภาษีอะไรพวกหมอดูเต็มไปหมดแล้วครับคนติดตามเป็นหลักล้าน เข้าไปดูที่เสียภาษีบ้างไหม วันๆรายได้เท่าไหร่อย่างผมนี่เสียภาษีถูกต้องเป็นลูกจ้างมีเงินเดือนรับจ้างอะไรเสียภาษีหมดของผมทุกบาททุกตังค์ ไปดูพวกหมอดูพวกอินฟูอะไรต่างๆนะเสียเงินเสียทองอะไรบ้างไหมนะครับโดยเฉพาะหมอดูอ้างคุยกับยมบาลอ้างคุยกับผีโอ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะอ้างคุยกับคนที่ถึงแก่ความตายไปแล้วเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่หลอกลวงทั้งนั้นเพราะฉะนั้นกับพี่น้องประชาชนก็ลองไปดูนะฝากด้วยฝากด้วยมิจฉาชีพเยอะ นะครับอืมนะครับอืมนะครับรองผู้กำกับกองปราบชี้พฤติกรรมหมอบี นะครับมินเมเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนหรือไม่รอความชัดเจนเรื่องตัวเลขเงินบริจาคเร่งตรวจสอบในในทุกมิติอันนี้เป็นรายงานข่าวนะฮะนะครับเขายังไม่ได้พูดเป็นผู้กระทำความผิดนะหมอบีนะ ถ้าสมมุติว่าเป็นการหลอกลวงเป็นการปกปิดความจริง นะครับนะเรื่องเงินบริจาคว่าจะเอาไปให้วัดแต่ความจริงนั้นเอาไปให้หลวงพ่อ ก็เท่ากับว่าเราปกปิดความจริงคนก็หลงเชื่อคิดว่าจะเอาเงินไปให้วัดแต่เอาเงินไปให้หลวงพ่อนะครับหรือว่าเอาเงินไปใช้ส่วนตัวหรือแบ่งเปอร์เซ็นต์สมมตินะอันนี้เป็นเรื่องสมมตินะมันก็อาจจะเป็นเรื่องพรบคอม นะครับแล้วก็เรื่องการฉ้อโกงประชาชนก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณหมอบีต่อไป และอีกเรื่องนะครับใครที่ไม่จบแพทยศาสตร์บัณฑิตเนี่ยไม่น่าเรียกว่าหมอนะครับนะครับแพทยสภาน่าจะออกมาดูนะครับหมอดูหมอนวดอะไรต่างๆไปเรียกว่าหมอหมดเลยนะครับเหมือนทนายความนะครับถ้าไม่ได้เป็นทนายก็ไม่เรียกว่าทนายเขาเรียกว่าทนายอืมนะทนายทนายทนายถ้าเป็นทนายก็คือทนายไม่มีใบอนุญาตเพราะฉะนั้น ถ้าใครก็แล้วแต่นะครับไม่ได้เป็นหมอเนี่ยฝากแพทยสภานะห้ามใช้คำว่าหมอหมอดูหมอนวดอะไรต่างๆเนี่ยอย่านะครับมันจะทำให้คนเข้าใจผิดนะครับแล้วก็คดีของเอ่อหมอบีเนี่ยผมอยากจะให้หมอบีซัดทอด ทุกคนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าเป็นพระเป็นเลขาหรือใครต่างๆซัดทอดให้หมดครับ ว่าเงินที่เราได้มาเนี่ยเราใช้คนเดียวหรือเปล่าหรือแบ่งใครบ้างแบ่งหลวงพ่อแบ่งเลขาแบ่งใครเอาเงินไปซื้อตึกเอาเงินไปซื้อรถอะไรยังไง ให้สีกงสีกาซัดทอดให้หมดครับอย่าทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ นะครับอย่าทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับพาพาไปให้หมดไปให้การที่กองปราบ แต่ถึงอย่างไรก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับหลวงพ่อให้ความเป็นธรรมกับหมอหมอหมอบีนะครับนะครับถ้าเกิดว่าไปรับบริจาคในนามหลวงพ่อเนี่ยมันดูแปลกๆนะแต่เวลาคุณพูดคุณพูดในนามวัดหรือเปล่า และคุณเอาเงินไปทำอะไรถ้ามันผิดวัตถุประสงค์เท่ากับคุณปกปิดไว้ มันก็คือการฉ้อโกงประชาชนก็ติดตามกันต่อไปนะ ติดตามกันต่อไปต้องให้ความเป็นธรรมทุกคนนะงานนี้ เดี๋ยวก็รู้ครับ นะครับเดี๋ยวก็รู้นะครับว่าใครจะต้องตกเป็นผู้ต้องหาบ้างหรือไม่ การตกเป็นผู้ต้องหาก็คือการถูกกล่าวหายังไม่ใช่ผู้กระทำความผิดตราบใดที่ศาลยังไม่ตัดสินนะครับก็ดูกันต่อไปนะครับ นะฮะนะครับหมอบีเข้าพบตำรวจกองปราบให้ข้อมูลแสดงความบริสุทธิ์ใจปมบริจาคตกลงว่า รับบริจาคในนามวัดหรือในนามส่วนตัว นะครับมีอะไรโกหกประชาชนหรือเปล่ามีอะไรปกปิดไหมถ้ามีจริงก็ ก็ต้องถูกแจ้งข้อกล่าวหาก็ต้องไปชี้แจงกันไปนะเงินทองมากมาย พระสมมุติว่าทำผิดก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหาต้องโดนจับสึกครับ เราก็ต้องเปลี่ยนเจ้าอาวาสใหม่นะครับแต่เราก็ยังไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกนะสมัยนี้ก็ไว้ใจอะไรกันไม่ได้ครับนะเอากันหนักๆอีกเรื่องนะครับเป็นเรื่องของคุณเป๊กผลิตโชค นะครับที่เมา เมาสุราแล้วก็ปีนขึ้นไปบนหลังคารถ นะครับหน้ารถปิกอัพ วันนี้ก็อัดคลิปขอโทษประชาชนแล้วครับนะครับการอัดคลิปและสำนึกทุกอย่างแล้วเดี๋ยวคนก็ลืมครับ นะครับลืมลืมไปไม่ต้องมาให้สัมภาษณ์ไม่ต้องมาออกทีวีแล้ว อัดคลิปพูดอยู่คนเดียวจบนะครับเนี่ยนะครับเดี๋ยวคนก็ลืมแล้วก็นะครับจบแล้วเมืองไทยลืมง่ายไม่มีอะไรแล้วครับ นะครับเนรเทศยี่สิบเจ็ดคนไทยทำงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาเจ้าหน้าที่ไทยรับตัวดำเนินคดีตรวจประวัติพบมีหมายจับเพียบเนี่ยคนพวกนี้เขาเรียกว่าคนขายชาติขายแผ่นดิน เป็นคนไทยแต่ไปร่วมกับคอลเซ็นเตอร์หลอกคนไทยนะครับกลับมาก็ลงโทษให้หนักๆครับฉ้อโกงประชาชนพรบคอมนะเอาให้หนักบัญชีม้าเอาให้หนักครับพวกที่พวกนี้กลับมาแล้วเอาหนักๆนะครับดอกเตอร์ธนกิจแนะผู้สูญเสียแจ้งความฮุนเซนฮุนมาเน็ตรับเงินเยียวยาเรียกร้องสิทธิรักษาพยาบาลจากกระทรวงยุติธรรมนะกรณีบ้านพังโดนยิงบ้านยิงรถอะไรต่างๆนะก็ไปแจ้งความนะครับ แจ้งความแล้วก็ไปรับเงินจากกระทรวงยุติธรรมอีกส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นอีกทางนะครับดำเนินคดีกับฮุนเซนและก็ฮุนมาเน็ตเพราะว่าเป็นคนสั่งการบัญชาการให้มีการยิงโรงพยาบาลยิงบ้านเรือนปั๊มน้ำมันร้านสะดวกซื้อเราก็เป็นผู้เสียหายก็ดำเนินคดีกันไปนะครับก็ให้ฮุนเซนเขารับผิดชอบอืมนะครับอืมนะฮะว่ากันไปนะครับ มีอะไรบ้างที่น่าสนใจครับ หญิงถูกแฟนใหม่ทำร้ายเสียชีวิตผู้ก่อเหตุยอมรับทำร้ายจริงแต่คิดว่าหลับเลยอุ้มไปนอนอ๋อก็ว่ากันไปฮะการพิสูจน์ว่าฆ่าหรือทำร้ายก็ดูจากพฤติการในการกระทำความผิดไม่ได้ดูจากคำพูดนะฮะ <coughs> เวลาเขาพิสูจน์เจตนานะครับ นะครับพิสูจน์เจตนาเขาดูจากพฤติการไม่ไม่ใช่ดูจากคำพูดนะ มีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจนะครับ นะครับนะหมอบีก็เข้าแจ้งความเข้าให้การหลวงพ่อก็ ไปแจ้งความนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าหมอบีกับหลวงพ่อเนี่ย จะตกเป็นผู้ต้องหาหรือไม่หรือใครจะเป็นผู้เสียหายก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานแต่แหล่งข่าวที่ผ่านมาเนี่ย นะเท่าที่ผมทราบมานะหมอหมอบีทำงานคนเดียวไม่ได้ต้องได้รับความร่วมมือ จากคนบางคนในการเอาชื่อวัดชื่อนั้นชื่อนี้มาทำมาหากินเพราะฉะนั้นก็ถ้าพยานหลักฐานไปถึงพระบางรูปนะครับนะหรือใครยังไงก็เดี๋ยวดูนะครับว่าหมอบีกับหลวงพ่อนี่ จะตกเป็นผู้ต้องหาหรือไม่หรือว่าใครจะเป็นผู้เสียหายก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ